สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็พามารับงานอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ นะครับลูกค้าเอามาเคลมสีนะครับทำทั้งคันกับเรานะครับ คันนี้นะครับเป็น Revo นะครับ Revo ลูกค้าเพิ่งแปลงหน้ามาด้วยนะครับแล้วก็ มาให้เราจัดการนะครับทำสีใหม่นะครับลูกค้าส่งตัวอย่างมาก็คือ โทนสีเทานะครับจะเข้มกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ให้ใส่มุกเพิ่มไปด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพก่อนทำได้เลยนะครับว่าคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสภาพพื้นผิว <laughs> เป็นยังไงนะครับไปชมกันนะครับ นะครับ เพิ่งแปลงหน้ามานะครับเพิ่งแปลงหน้ามานะครับ เพิ่งแปลงหน้ามานะครับ ชิ้น ดำพวกนี้ไม่ค่อยแววเราทำใหม่ให้หมดนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างแววฉ่ำทั้งหมดนะครับ ส่วนชิ้นคาร์บอนนะครับชิ้นคาร์บอนลูกค้าให้เราลูบเคลือบใหม่ให้ด้วยนะครับเพราะว่าเจอตามดนะครับตามดไหลแผลเลยนะครับ เจอรอยตามดนะครับ คันนี้นะครับชั้นสีลูกค้าอาบน้ำมาแล้วนะครับ อาบน้ำรอบนอกมาแล้วนะครับ เท่าที่ดูก็คือ ผมเห็นคร่าวๆก็คือความแววนะครับไม่มีเลยนะครับ ความแววไม่มีเลยนะครับ คันนี้อาบน้ำมาแล้วนะครับ ริ้วรอยก็ ระดับหนึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้านะครับ ทำมานานหรือยังนะครับสีนะครับ
แต่มันเรามาใต้เองก็ได้นะ หนูใต้เป็นไหม
ลูกค้าอาบน้ำมันแล้วนะครับ นี่นะครับลูกค้าอาบน้ำมาแล้วนะครับ เป็นงานห่อด้วยนะครับอาบน้ำมานะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับแต่ทรงรถ ลูกค้าหล่ออยู่แล้วนะครับสะอาดอยู่แล้วนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้าง นะครับนิดหน่อย นะครับ
ไม่ผมก็ต้องถามพี่เบียร์ด้วย
แล้วก็รอยรักยิ้มนะครับรอยรักยิ้ม มีรอยรักยิ้มบ้างนะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ก็มารอชม กันได้เลยนะครับขั้นตอนการทำของเจ้า Hilux นะครับ Revo คันนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงจะออกมา งานสีจะแววใหม่มากกว่านี้แค่ไหนยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ เตรียมพ่นพื้นนะครับสำหรับ Revo นะครับ พ่นพื้น คันนี้จะเป็นรอยรักยิ้มนะครับส่วนมากจะเป็นรอยรักยิ้มกับ รอยขีดข่วนนะครับ โอเคนะครับ เตรียมพร้อมอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Revo สีเทา มุกชมพูนะครับอมแดงด้วยเพิ่งมิกมานะครับ มาชมนะครับพอ
ทีนี้จะได้เลยแกไม่เลยพอถูกใจดิ
นะครับ
มาไม่ประมาณนี้
เป็นไง
เมียนมา เป็นในกลุ่มไม่เลย
ก็ออกโทนเทาประมาณเดิมนะครับแต่เราใส่ลูกเล่นไปนะครับ ดูการออกของอู่เราก่อนนะครับ คือปราณีตกันทุกขั้นตอนนะครับ ชุดแรกนะครับนี่ชุดแรกเอา หัวเข้ามาพ่นก่อนเดี๋ยวชุดหลังเอากระบะ นะครับกับอุปกรณ์กันชนพวกนี้เข้ามาพ่นทีหลังนะครับ Revo รถเกาะสมุยนะครับ
จึง
ได้
อ๋อไปยังไงนี่ ไปเลย
อันได้ฮะ
ไปเลย
เออตามมือผมได้
ไม่อย่าไปไกลนี่ใคร
ทำอะไรเหลาไว้เลยก็ได้น้องไปทีหลังมันไปชนกับไอ้นู่นพอดีใช่ไหม ชนกับไหน
แล้วตัวไอ้ติดตั้งโยยากกว่าที่ได้ต้องไปหาวิธีเอาเองวะ มันไปชวนนักซี่หาวเนี่ย ได้ที่ดำเบือก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสักทีมันหาย
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราก็เว้นเดี๋ยวปีหลังมายิบตรงนั้น
วันนี้พ่นเสร็จอีกหนึ่งคันนะครับกับ Revo นะครับ เป็นสีเทานะครับสีเทามุกชมพูนะครับ จะออกเป็นเทาเข้มนะครับ มุกชมพู เทาตัวนี้นะครับในกล้องจะออกเกือบจะดำนะครับแต่ สีจริงเป็นเทานะครับ เป็นเทามุกชมพูนะครับ โอเคนะครับหัวเก๋งมันเรียบร้อยนะครับ ใส่ปิ๊งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวยังไงรอชม ชุดหลังนะครับกระบะแก้มไอ้กระบะนะครับชิ้นส่วนกระบะนะครับ โอเคนะครับรีโวตอนนี้ขัดสีอยู่นะครับประกอบเสร็จแล้ว คันนี้เป็นสีเทานะครับมุกชมพู ถ้าเวลาโดนกับกล้องผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นชัดไหมครับแต่ ถ้ากับสายตานี่เห็นเลยนะครับว่าขึ้นเป็นมุกชมพูนะครับ โอเคโดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวขัดเสร็จ เตรียมพาไปเคลือบแก้วต่อนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับกับเคลือบแก้วเซรามิกนะครับคันนี้ทำโปร1 ปีนะครับงานสีเพิ่งเสร็จมาจากอู่คาร์บิ้วตี้สไตล์นะครับยังไงก็เรามาชมกันเลยนะครับว่าความแววความใสความปิ๊งนะครับเป็นยังไงนะครับ เรื่องความแววความใสนะครับไว้ใจทางเราได้เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่ทำสีมาแล้วความแววไม่สะใจนะครับมาที่เราได้เลยจบนะครับ เรื่องงานสีนะครับเคลือบแก้วเราเป็นมืออาชีพเต็มร้อยนะครับ เราเข้าใจถึงสีทุกอย่างนะครับว่าเกิดจากอะไรรถท่านถึงได้ไม่แววนะครับ เราจะประเมินให้ท่านได้ทันทีนะครับเพราะว่า นี่คืออาชีพเรานะครับ คันนี้เป็นรีโวนะครับรีโว ลูกค้าจากเกาะสมุยนะครับกำลังมารับกลับบ้านนะครับ เคลือบกันทุกจุดนะครับ เคลือบที่เราไม่เก่าเลยนะครับเพราะว่ารอบสวิต6 เดือนนะครับเหมือนที่เราบอกแจ้งไปทุกๆคลิปนะครับ ให้มันดูความแววความใสได้เลยนะ คือใส่เป็นน้ำนะครับ โอเคนะครับภายในเป็นระบบพ่นนะครับ ภายในเป็นระบบพ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวชมห้องเครื่องด้วยเลยนะครับ นะครับ ระบบเครื่องเราก็จะเก็บให้นะครับ ตลอดอายุการใช้งานที่เรารับประกันนะครับโอเคโดยรวมประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับท่านใดสนใจเคลือบแก้วเซรามิกนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวผมเอาไปอัพนะครับถ่ายข้างนอกให้ชมกันอีกทีนะครับว่ากลางแดดแล้วสีจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปข้างนอกกันเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็ออกมา ด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สีนะครับพอโดนแดดก็จะเป็นมุกชมพูจะขึ้นเลยครับสะท้อนเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางกล้องจะเห็นชัดไหมนะครับ คันนี้เป็นงานเคลมประกันนะครับเคลมประกันจ่ายส่วนต่างนะครับ ทำที่เรานะครับต้องใหม่ทุกจุดนะครับ เป็นสีเทามุกชมพูนะครับ ความแววที่ไม่เป็นผิวซ่อมนะครับ โอเคนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับงานเปลี่ยนสีหรือว่าจะเคลมประกันหรือว่าอะไรนะครับติดต่อกันมาได้นะครับติดต่อกันมาได้เราดูแลหลังการขายนะครับเคลือบแก้วเซรามิกตัวนี้ ดูแล6 เดือนนะครับ service 1 ครั้งก็รถลูกค้าจะมาอยู่นี้ตลอดครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับโอเคคันนี้พร้อมกับเกาะสมุยแล้วนะครับ สำหรับ Revo คันนี้ครับโอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ